ทัวร์ครับผมก็มาเจอกันในช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ยังอยู่ที่ เมืองอุทุมพรนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับยังอยู่ที่ บ้านผู้สาวเนาะก็หลังจาก อี พี ที่แล้วครับผมก็ได้พากันไปลอยกระทงเนาะเมื่อคืนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ก็เช้านี้นะครับผู้สาวจะทำเฝอให้ทานนะครับที่เรียกว่าจะไปทานอยู่ที่ร้านนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวทานให้กินเองนะครับมา เดี๋ยวไปดูสาวๆนะครับกำลังทำเฝออยู่นะครับเมื่อกี้ก็ <laughs> กำลังซ่อมไฟที่บ้านให้ครับผมนี่ เพิ่งจะซ่อมไฟห้องน้ำเสร็จเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูสาวๆนะครับกำลังทำ เฝอนะครับ เฝอก็คือเหมือนก๋วยเตี๋ยว มา
เสียตอนใดนะ
ทำอะไรกันจ้าสาวๆ
อันนี้
โอ
สาวตาดำเพิ่น้กำลัง ผ่ากระเทียมให้สาวผู้พันอยู่
อ๋อกำลังทำ เครื่องเทศเนาะ นี่สาวผู้พันก็จะ
ทอดทอด
จะทอดหมูด้วยโอ้นึกว่าจะมีแค่เฝอนะครับ
ใช่
ตื่นจากโมงเมื่อเช้านี่
ตื่นตั้งแต่หาโมง
อัน
ตีห้า
อ่ะ
ป้าตื่นมาต้มน้ำซุปโลนะครับนัดกันว่าจะทำทำเฝอเฝอลาวนะครับจะทำเองเนาะปกติ มาลาวนี่ก็จะไปหาเลาะซื้อนะครับตอนเช้าๆถ้าทำเองก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะ
แม่น
อืมขยันนะครับ
อ้าวอยู่นี่บ่ใส่ฟืนเลยนะ
โอ้ กำลัง
มันน่ะนะ
จะทำกระเทียมเจียวนะ
ไม่ใช่ ตำเส้นนี่
อ๋อจะเจียวกระเทียมด้วย
มันควันบ่
อันนั้นอัน เพิ่นเตรียมไว้หมดแล้วสาวตาดำนะเตรียมไว้หมดแล้วแม่น
อ๋อเตรียมหมดแล้วบ่ โอ้นี่ตื่นตีห้ามาต้มน้ำซุป นี่
คนดูเนาะ
ต้มน้ำซุปนะครับใส่กระดูกหมู
ซอยอันผักกูดอาจจะห้องจะหาย
อ๋อ ซอยหอมเรียบร้อยนะครับร้องไห้ด้วยเพิ่นบอกเลยซอยหอมแดงร้องไห้ด้วยนะครับแล้วก็ นี่ผักเรียบร้อยเนาะ โอ้ผักลูกชิ้น อืม รอเมนูสาวผู้พานนะครับว่าจะ ย่างเนื้อหมูด้วยนะครับ
ทอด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 
ทานกับเฝอทอดบ่เอา
ทอด ไม่ได้ย่างเพราะว่า
ตอนคุยกันว่าจะย่างนะครับ
ตอนแรกนะว่าจะย่างซี่โครงแต่ว่าสาวตาดำเพิ่นซอยตอนไว้
ซี อ๋อ
ถ้าทอดตอนเที่ยงแล้ว
<laughs> ซี่โครงเอาไปทำน้ำซุปแล้วแล้วก็ซอยเป็นตอนเรียบร้อยโอ
แม่นก็เลย้เปลี่ยนเมนูใหม่ทอด
อืมไม่นัดกันเลยเนาะ
เนื้อหมู
มารอชิมแล้วก็รอชมครับผม ขณะรอสาวๆทำเฝอ
กระเทียม
ไปดริปกาแฟไหมคุณอัน
เนาะ
ไป
บอลนี้ยังไม่ได้ทานกาแฟมาสองวันแล้วครับผมตั้งแต่มาลาวไม่วันที่สามเลยครับผม
วันนี้วันที่สามเลยนะ กันนะ
ไปเดี๋ยวต้มน้ำร้อนบอลนี้จะดริปกาแฟ
พ่อบอสนิ
ตอนนี้อะไร
ให้ผู้สาวชิมซะหน่อยนะครับ
ตำใส่เฝอ
กินกาแฟบ่
บอ
กินบ่
บอกิน
ไม่กินนะครับกินแต่ชาเขียว
นี่ตอนนี้
มา อ๋อเอาคุณอันต้มเลยครับผม การน้ำร้อนบ่โอ้ย
การพรบัดนี้
แม่น
เออล้าง
เด้เราเสียบใส่นี่กัน
ล้างก่อนดิล้างก่อนล้างก่อน
อยากได้ตัวนั้นกันต้ม
โอ้การน้ำร้อนคือใหญ่เถอะต้มคนทนได้เลยเนาะ <laughs> โอ้
ตั้งแต่เฮาบ่ทันเกิดพุ่นได้อ่ะ
อันนี้นะ
แม่น
ป้าใหญ่สาว้ตาดำยังไม่ทันเกิด
โอ ตั้งแต่ โอ้โห
ประมาณอ่ายี่สิบสองปี
สาวดำก็ปีแล้ว
สาวเอ็ดสาวเอ็ด สาวเอ็ดสาวสองนั่นเอง
สาว
อ๋อสาวปี
สาวไป
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นการน้ำร้อนที่แบบต้มแม่ออกคำเนาะ
แม่น แม่
แมนแมนแมนเนาะเออ
ร้อนต้มแม่ก็ลูกเยอะนะครับประมาณกี่คนฮะแม่มีลูกกี่คน
ห้า
ห้าคนนะครับ เป็นลูกสาวทั้งหมดนะครับ
อืม
เออ
คือคักนะจ๊ะ
ใช่ แม่เฒ่าแม่เฒ่าไม่มีลูกชายนะครับมีแต่ลูกสาวห้าคน
โอ้ยไทยอีกเทื่อนึง
เอ้าสาวสามบอก
อืม อืม
บ่ดอกบ่บ่บ่
แม่มีลูกสาว
สามสิบเอ็ด
ห้าคน
บ่ว่า
เอ้า บนเสื้อ
ก็มีน้องสาวอีกคนนึงนะครับก็
เธอ เธอเราไม่เชื่อว่าฉันอายุสามสิบเอ็ด
อะไรวะ
บานี่ผมผม
โอ้ สาวผู้พานสามสิบเอ็ดแหละป้าคือเถ่าแท้โอ้
บ่บ่บ่รวมกันบ่
เออ สาวตาดำยี่สิบ
ฮอดดอกสามเอ็ด
คุณอันสามสิบสองเนาะ
นะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอสสามสิบ
<laughs> มาโอ้นี่ เอาเอาแซ่บๆเด้อ ตื่นมาแต่ตีห้าไม่แซ่บก็ไม่ได้นะครับต้มน้ำซุปรอตั้งแต่ตีสี่บ่ ตั้งแต่นึ่ง
สาวตาดำบอกว่า
นึ่งข้าวสุก
เดี๋ยวจะให้ลืมทางกลับบ้านไปเลย
อืม
โอ้
ตาดำพริกไทยมันบอก
แม่นแม่น ใส่ลายเด้อ
มันเผ็ดบอกหรือมันคิ้ว
หรือว่าหมักบ่
มาบารนีก็แกะกระเทียมครับเมื่อกี้นี้โอ้ยบารนีก็แกะกระเทียมครับเมื่อกี้ เอาภาษาคุณอ่านมาพูดแล้วครับเมื่อกี้ นี่ตามกระเทียมเนาะ สาวผู้พานก็อะไรเมื่อกี้ โอ้โหทอดหมูนะครับเกือบแบบเหมือนสู้รบอะไรกับหมูครับเมื่อกี้
กำลังจะออก
นี่
ออกรถออกรถ
ออกรบกับหมูนะ <laughs> หมูน้ำมันกระเด็นเนาะ มาไปคุณอันพร้อมหรือยัง ไปน้ำร้อนนะครับผมเดี๋ยวไปดริปกาแฟรอสาวๆนะครับสาวๆบอกว่าให้รอกินเนาะ นี่สาวๆบอกว่าไม่ให้ช่วยครับผมอยากโชว์ฝีมือเนาะ
รอดูเมนูเลย
มาเดี๋ยวก็จะทานกาแฟรอนะ บาร์นี่ก็เตรียมเครื่องกาแฟมาตั้งแต่อยู่ฝั่งไทยนะครับผมเอามาทุกอย่างนะครับกาแฟ
อย่าดูโทรศัพท์เยอะเข้าใจไหม
ที่บดกาแฟเอามาทุกอย่างเลยนะครับ มา เติมกาแฟที่ลาวซะหน่อยครับผมนี่ กาแฟสดนะครับบดมือด้วยนะครับ มาเรียบร้อยครับผมสำหรับกาแฟเช้าของบ่าวรันนี่นะครับ สาวผู้พานกับคุณอั๋นก็กำลังไปเก็บผักนะครับมาเดี๋ยวขึ้นไปดูสาวตาดำซะหน่อยนะครับ เสร็จหรือยัง
ยังเลย
เอากาแฟนี่
บ่กิน
มึงซิมเนี่ย
ซีมจังใดมันขม
ซิมหน่อยนึงเอานี่เอา เร็วๆเอามาตั้งไก่ซิมหน่อยนึง ซิมหน่อยนึง นี่แซ่บบ่
โอ้ยังบ่ทันซีม
อืมกาแฟขยันนะครับกาแฟบ่าวรันนี่ อืมแซ่บบ่
แซ่บหวาน
หวานนะครับโอ้ยกาแฟขมกาแฟยังว่าหวานนะครับ กำลังทำเครื่องอ่าทำเฝอเนาะ อืมยังไม่เสร็จอยู่นะครับตั้งแต่ตีห้านะครับ ตอนนี้ก็อ่าเป็นเวลาประมาณ โอ้ จะสิบโมงครึ่งแล้วครับผม ป้าถึงว่านะครับตอนนี้หิวข้าวมากๆเลยครับ ใกล้หรือยังนี่ เหลือแค่อ่าลวกเส้นบ่
แม่น
เหลือแค่ลวกเส้นนะครับ มาแล้วก็รอผักจาก คุณอั๋นนะครับกับสาวผู้พาน แซ่บแน่นอน ทำกี่รอบแล้วนี่เฟอร์เนี่ย
โอ้ตลอด
ทำตลอด
แม่น
โอ
เรื่อยๆ
้ นึกว่าทำครั้งแรกนะครับ มารอชิมครับผมตอนนี้ก็เพิ่งจะ ชิมครั้งแรกนะครับสำหรับฝีมือของสาวตาดำปกติก็ พาไปซื้อที่ร้านเนาะ ถ้าทำเองก็นี่แหละครับตั้งแต่ตีห้านะครับ สิบโมงครึ่งแล้วนะครับยังไม่เสร็จอยู่ ใช้เวลานานมากนะครับเพราะว่าเครื่องเทศของ เอ่อ เฟอร์เนี่ยเยอะนะครับ นะ รอชิมครับผม กับครัวบ้านๆนะครับนี่ ลมแรงมากนะครับด้านนอก ผมตำพริกนะครับ จะทำเป็นพริกผง
ซอยกันซอยกัน
ส่วนเพื่อนก็จะทำหอมเจียวนะครับ <laughs> ช่วยๆกันครับผมจะได้ทานข้าวเร็วๆเนาะ จิบกาแฟไปด้วยครับ กาแฟเช้า เอาละเอียดบ่พริก
ต้องละเอียด
เจียวกระเทียมนะครับเจียวหอม ต้องเจียวให้กรอบเนาะ นึกว่าสาวผู้พานหายไปใส่ครับผมไปลักผักแม่นี่เองเนาะ โอ้นี่
เมื่อสวนแล้ว ยิ่งกว่างัวกิน
ไปเอาผักบุ้งมานะครับมาทานกับเฟอเนาะหลังบ้านก็มี
น้ำน้ำมาแล้ว
แปลงผักนะครับแปลงผักเยอะมากนะครับ
อะไรนะ
เอาเอา
ไอ้มาพี่ลูก
อะละมั่ง
ฟิล์ม
ไป
อยู่น้ำมาอุ้ย
นี่หลานชายนะครับนี่นะ ลูกพี่สาวเพื่อนเนาะ อือหือสุกบ่หอมเจียว
เรียบร้อย
สุกแล้วนะครับโอ้ อือหือหอมมากเลย เนาะ ให้แม่ก่อนบ่
ให้แม่ก่อนกับเสี่ยวเสี่ยวลาว
อ๋อให้แม่ชิมก่อนนะครับนี่ ทำเสร็จไปแล้วสองถ้วยนะครับผม นี่สีสัน ทำเองทุกอย่างนะครับ
อืม
เป็นจังไหนเนาะรสชาตินี่ มาบอลนี่ก็นั่งให้กำลังใจนะครับตอนนี้กำลังลวกเส้น อ่าเอาทำแจกญาติๆก่อนเนาะ
อืมแจกแจกผู้ใหญ่ก่อน
ข้างๆข้างๆบ้านก่อนนะครับ เราก็ไม่เป็นไรนะครับกินทีหลังก็ได้นะครับให้แขกกินก่อน
ผมว่าบารานี่ต้องไปเปิดอยู่ไทยแล้วนะบารานี่
<laughs> เดี๋ยวอีกสองปีจะเอากลับไทยด้วยครับผมเดี๋ยวชิมก่อน
อ๋อสองปีเลยเหรอ
อ่ะ <laughs> คือนานเนี่ย
<laughs> เออคือนานแท้ครับ
เดี๋ยว
ผมไปบ้านบารานี่ทีไรแม่บารานี่จะบอกว่า ใส่ผู้สาวนะมาให้เบิ่งแหน่นั่นน่ะ
เดี๋ยวกลับไปหาเงินค่าดองก่อนนะครับ
อืม
นี่ ตอนนี้ก็ลองทดลองฝีมือ ถ้าเอสแซบก็จะไปเปิดร้านกันอยู่หน้าเถียงนานะบอลนี่ก็ขายกาแฟอยู่นะครับ
อืม
แต่ไม่มีคนขายช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เปิด นี่จะให้ขายกาแฟด้วยแล้วก็ ขายต้มเส้นเนาะ
เฝอเฝอ
ต้มเส้นก็คล้ายๆเฝอนั่นแหละเออ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยว แต่เครื่องปรุงหลายแฮง
ใส่หมักเล่นอยู่วะ
หมักบอก ต้องตามใจผู้กินได้
อ๋อ
อ๋อใส่กันได้บ่ใส่กันได้แม่นบ่
มากะเลนมากะเลนคือมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ต้องมานั่งให้กำลังใจจักหน่อยนะครับจะได้แซ่บๆพอดีเครื่อง
<laughs> พอดีเครื่องพอดีมือมัด
ไม่รู้จะช่วยอะไรเนาะไม่เคยบางทีก็ไม่เคยทำนะครับ
พอดีสอเนาะ
รอกินอย่างเดียวนะครับ เอาแซ่บๆเด้อ มีอ่ามีเส้นข้าวเปียกกับเส้นเส้นเล็กเนาะ
เส้นเฝอ
โอ้เส้นเฝอเส้นเล็ก
ผักบุ้ง
ผักบงผักบง
ผักก็ปลูกเองครับผมหลังบ้านนะครับนี่เห็นไหม ป๊าดงามเฮียง ปลอดสารพิษด้วยเนาะ นี่ผักแซ่บๆไปเดี๋ยวรอชิมครับผม จะเป็นยังไงนะครับสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ คุยโทรศัพท์ทำแต่เฟอทำแต่เฟอนะครับ
อ๋อ
บอกว่าแซ่บมากแซ่บมากนะครับ วันนี้ได้ชิมแล้วนะครับ
<laughs>
นี่ตั้งแต่ตีห้า จนห้าโมงเช้านะครับทำเฟอ
ห้าโมงเช้าเหรอ
โมงบ่
เออห้าโมงอะไรนี่
ปาด
อีกยี่สิบนาที อีกยี่สิบนาทียังไม่ได้กินดอกเพราะว่าทำทีละถ้วยทีละถ้วยเผื่อจะครบคนอีก เนาะ อ๋อบางทีข้าวเช้าก่อนบอก เผื่อจะได้
สาวผู้พานบ่แม่นกินตำบักหุ่งอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วล่ะป้านี่
สาวพาจะกินจนตำส้มตำลงไปกินรอแล้วครับ มารอชิมครับผม โอ้ นี่ วันนี้เอาผักเยอะๆเด้อเอาแบบเกาเหลา
คือจังเด้งเนาะ
อืม
บอกเอาผักเยอะๆซื้อๆ พอแล้วแล้ว มาตอนนี้ก็จะทำไปให้แม่กับญาติก่อนเนาะนี่มาดูเครื่องเคียงครับผม มีทุกอย่างเนาะทำเองทุกอย่างนะครับ มีหอม หอมหอมบัวแล้วก็พริก กระเทียมเจียวนะครับมีทุกอย่างเลย
อืมใส่ตัวนี้ก่อน
โอ้โห
ตัวนี้บะ
นี่แม่นบ่
เหมือนเปิดร้านเองเลยเนาะ อื
มีลืม
มเปิดร้านเองเลยครับผมอยากได้อะไรก็
อร่อยกว่าอยู่ร้านอีกนะบอกเลยนี่เออ
ใส่ไปเลย อร่อยกว่าอยู่ร้านอีกนะครับเพราะว่าอยากได้หมูก็ตักใส่เยอะๆเลยเนาะ นี่
ปลาบุรุณน่ะ
<laughs> เป็นไง
เป็นตาแซ่บขนาดเลย
เออ
โอ้ย
ป๋า
หอมมาก
ได้เยอะกว่าร้านอีก
น้ำลายฉีไหล
โอ้แต่รอนานกว่าร้านเนาะ
ของดีเนาะของดีต้องรอช้าจังหน่อยนะ
<laughs> รอแต่ตีห้าจนเที่ยงครับผมผมจะทำเสร็จถ้วยหนึ่งนะครับเพราะว่าเครื่องทำเฝอนี่เยอะมากๆนะครับ นะเอาไปให้แม่ก่อนเนาะให้ไปให้แม่ชิมก่อนนะครับถ้าแม่บอกว่าบดแซ่บแล้วก็ ค่อยขึ้นมาปรุงใหม่ แซ่บแน่นอนบ่
ก็ต้องซิมลงไป
อ๋อต้องชิมก่อนนะครับ
อ๋อถ้วยหนึ่งนี่คือทำให้ชิม ถ้วยหนึ่งคือให้แม่กับ ยายบ่หรือว่า หรือว่าคนเอาไปให้เขาเลยบ่
แม่
อืม
อืม
โอ้ติดกันเนาะ
ได้บ่ อืมแซ่บแน่นอน นะวันนี้จะได้ชิมนะครับฝีมือเห็นคีโมมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับบอลนี้ก็ไม่ได้เดินทางมา โอ้สามสี่เดือนแล้วเนาะ
ซิมระบอน้ำซุป ซิมดูนะ
โอ้น้ำน้ำซุปก็ยังไม่ได้ชิมเลย แซ่บบ่ มาให้คุณอ่านชิม อืมแต่
อือหือหอมมาก
แต่กินนี้ได้เนาะหอม โอ้ อืม
เป็นไง
อืม
แซ่บ
บ่จ้าง
ปลาไม่ต้องปรุงเลยเนาะน้ำซุปไม่ต้องปรุงเอา
พอดีพอดีพอดี ครับ ตอนนี้บารานี่กะกำลังยกไปเนาะ
ทำคะแนนก่อน
ทำคะแนนก่อนนะบารานี่
เพื่อค่าดองสิลดลงสักสี่ห้าแสน
อ๋อ <laughs> มานะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย่างดีๆได้บารานี่เลย
ยันล้มขนาดนั้น
เออ ไม่ได้เป็นห่วงบารานี่ได้ห่วงเฟอนะครับ นั่นเป็นความนะ
เอากินก่อนเลยครับยังไม่ได้กินเลย
เอามา
เอามันกระโตกเลยเลย
เอา
อืม
กินไปจ้อย เอากินกินไปจ้อยบัดนี้นะ
เฮ็ดตั้งแต่ตีห้า
ตอนนี้เดี๋ยว
เอ๊ะตีห้าจนว่า
ตอนนี้เที่ยงเลยเนี่ย
เที่ยงแล้วนี่
เออจะเที่ยงแล้วติ
ครับ กินได้ละโบอีกเอาอีก
ขอบคุณขอบคุณมากมาก
ยังมาอยู่
คร
ครับ
เด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้
ับครับผม
ให้ได้บุญได้โชคร่ำรวยเด้
รวย
ครับสาธุครับผม
อ ให้มาเป็นเคยบ้านเราอยู่หลายๆคนเด้อ
ครับสาธุ
บ่เหมือนเก่าอีกอยู่เทงยังหลายอยู่
โดยโดยโดย
ครับ
ครับ
ปลาเล่นมาเยอะปลาเล่น
มาเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ เรามีสี่ท่านเนาะ นี่ของคุณอั๋นนะผมของสาวผู้พาน อันนี้ของคนทำนะครับน้อยกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่า
ผู้ใดตักกระดูก
ดูจากหุ่นก็รู้กินไม่เยอะนะครับ ส่วนของบารานี่ครับผมพิเศษหน่อยโอ้ยกจนยากเนาะ
อืม
เอาพิเศษครับผม เขาไม่เคยกินเฝอที่ถ้วยใหญ่ขนาดนี้นะครับตั้งแต่มาสปปลาวนะครับวันนี้ก็เลย
อืม
สั่งพิเศษถ้วยใหญ่ๆนะครับ
ถ้าขายเดี๋ยวถ้วยเท่าไหร่นี่
โอ้ หกสิบเจ็ดสิบคนละนี่นะ
ขายให้บ่ ก็สิได้หลายเงินอยู่
แมน หกสิบเจ็ดสิบมันต้องจะยกสองคนนะครับ
อืม
มันพิเศษดีนะนี่
พอปะนะ
<laughs> พอแล้วจ้า ป้า
ถ้าบารานี่กินไม่หมดนี่ปั๊บบารานี่เด้อสาวตาดำเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องปรับก็ได้
<laughs>
เพราะว่าเรากลับตอนค่ำกินไม่หมดก็กินรอบสองก็ได้นะครับนี่
อ๋อ <laughs>
เครื่องปรุงครับผมโอ้เครื่องปรุงก็ตามใจฉันนะครับอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ หอมเจียวก็
เกี่ยวเอง
เจียวใหม่ๆเลยหอมเนาะ อืมนี่การทำเองก็แบบนี้นะครับ อยากใส่อะไรก็ใส่นะครับ เป็นไง
แค้นอัน แม่ค้ากับอันถ้วยข้าวเปียกนี่ก็สิหักแล้วล่ะ
แม่ค้าก็จะเกือบตีกันนะผมเผื่อจะเสร็จก็เที่ยงนะครับ เทียบหรอปะ
ยังทันซีม
อืม ทำเองปรุงเองชิมเองกินเองครับผม อ่า เพื่อจะเสร็จเนาะ เที่ยงครับผม ทำตั้งแต่ตีห้านะครับ เที่ยงพอดีนะครับได้ทานข้าวเช้า โอ้ มาเสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ยบารานี่ก็น้ำแห้ง <laughs> สูดน้ำสูดแล้วสูดอีกครับผมหมดแล้วเนาะน้ำนี่
คนมักหลาย
บอนี่สาวตาดำถือค้อนมาถ่าเลยนะกินบะมดนี่คือถือค้อนเลย
โอ้ย
เออ
ดำเสียม
อย่าว่ากันนะครับเห็นไหม
<laughs>
บารานี่ก็ถนอมน้ำใจแล้วนี่เห็นเห็นทำ
ปลาถนน
ไม่ใช่ถนอมน้ำใจ <laughs> ดีใจที่ทำให้ทานนะครับผมตั้งแต่ตีห้านะครับนี่ถ้วยใหญ่กว่าเพื่อนนะนี่เห็นไหมเปรียบเทียบกันเลย เออมาชนแก้วมาชนถ้วย
สุดแก้ว
ปิ้ง แซ่บมากครับผมครั้งแรกในชีวิต ที่กินฝีมือสาวตาดำ ทำเฝอนะครับ
อื้อหือ
แซ่บแซ่บไปเลย โอ้ลูกชิ้นจะใส่หาตั้งหลายครับผม กลัวบารานี่ไม่อิ่มนะครับ
บ่แม่นตักเอง
แซ่บป่ะ แต่แซ่บเนี่ย
แซ่บอะ
ขอชิมเนี่ย หวานเนี่ย อนาคตสาวตาดำเนี่ยเป็นเบาหวานแน่นอน <laughs> เราหยอกนะครับ
ว่าอีหลีแหละ
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บเหมือนกันนะครับ ทานเฝอยามเช้าด้วยกันครับผมที่ เมืองอุทุมพรนะครับ
เช้าอย่างเที่ยงนะบานี้
เออข้าวเที่ยงบ่ ข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับผมเป็นเป็นเมนูเช้าแต่เตรียมทานเที่ยงนะครับที่เมืองอุทุมพรนะครับสวรรณเขตนะครับผม วันนี้ก็จะได้เดินทางกลับไทยแล้วนะครับไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนจะได้มาหา น่าจะหลังปีใหม่นู่นแหละเนาะตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนธันวาก็น่าจะไม่ได้มา เวียกเยอะนะครับช่วงปีใหม่ น่าจะนู่นแหละหลังปีใหม่
อืม
เดี๋ยวชวนคุณอั๋นมาด้วยรอบหน้านะครับ ไม่รู้จะมาด้วยหรือเปล่าเนาะ <laughs> มาทานเฝอครับผมยามเช้ายามเที่ยง แซ่บบ่ฝีมือตัวเอง
มันต้องมีคนปรุงให้อันนี้ปรุงเอง
กินคำใหญ่ๆโชว์กล้องหน่อย ถ้วยบล็อกใหญ่นะครับผมแต่ละคนเนี่ย
ยันบอกอิ่ม
สาวผู้พานก็ไม่พูดไม่จานะครับหิวข้าวนะครับ
กินอย่างเดียว
ส่วนคุณอั๋นก็ นี่ถ้วยบล็อกใหญ่เหมือนกันนะผม
แซ่บแซ่บหลาย
ลมแรงมากนะครับวันนี้
เขาสิเอิ้นว่ามี
ไปมันคือกัน
แม่นใบอันนั้นใบซาซา
ไป ไปมัน
แม่น